สบายดีคนมักเลขเด็ดเบิดทุกคู่ทุกคนพี่น้องเฮาสบายดีคนที่อยู่ในเพจของเฮาอ่าทั้งคนลาวและคนไทยสบายดีเบิดทุกคู่ทุกคนเลยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ข่อยจะมาลงแนวทางเลขอ่าเวียดนาม อ่าลาวสตาร์เลขดาวโจนส์เลขจีนเนาะมื้ออื่นวันที่สิบหกข่อยจะลงแนวทางให้ตั้งแต่ตอนแรกมื้อนี้วันที่ แปดกับเจ็ดพี่น้อง เด่นแปดกับเจ็ดได้มื้ออื่นได้ลาวสตาร์ได้ ลาวสตาร์เด่นแปดกับเจ็ดนะจ๊ะ เลขเรียงข่อยจะให้ไป สามสี่ห้าหก สาม สี่ ห้า หกอ่าลาวสตาร์บัดนี้ข่อยมักข่อยมักนี่ข่อยจะจ่อให้เลยครับข่อยจ่อให้สี่หางพอ อ่าสี่เจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด หกห้า แปดสี่แปดสี่ก็สวยแปดสามก็สวย แปดสี่แปดสามเอาตัวไหนดีพี่น้องแปดสี่แปดสามแปดสี่แปดสามแปดสี่แปดสามอ่ะสามแปดแปดสาม สามแปดเนาะอ่าโอเค ลาวสตาร์เด้อครับเด้อลาวสตาร์ออกวันที่สิบหกครับออกวันที่สิบหกลาวสตาร์ออกวันที่สิบหกเวลาสามโมงเย็น พรุ่งนี้วันที่สิบหกเวลาสามโมงเย็นเนาะเด่นแปดกับเจ็ดเรียงให้ไปสามสี่ห้าหก ไปจับใส่ยังไงครับอ่าจับก็คือเอาตัวเด่นมาจับใส่ตัวเรียงเนาะมีแปดเจ็ดแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกซื้อปิ้นซื้อกลับเด้อครับเด้อโบมีไปหุ้งวาเลขสองอย่างเด้อโบมีไปหุ้งวาเลขสองอย่างเบิ่งเป็นแนวสองพันสี่เด่นเจ็ดกับเก้าลูดอย่างเดียว แป๊บนึงเนาะผมขอกินน้ำแข็งแป๊บนึงครับ เดี๋ยวอธิบายต่อ อ่ะทีนี้เด่นเจ็ดกับเก้าบนล่างลูดยังไงลูด เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเนาะแล้วก็เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเนาะจนฮอดเก้าเก้าลูดตรงๆเลยครับบ่ต้องปีนนะครับเด้อตรงๆเลยครับผมผมได้เห็นสูตรนี้ออกมานี่อ่าสูตรเลขจีนนี่ไม่ต้องปีนไม่ต้องกลับเอาตรงๆแต่ว่าให้ซื้อทั้งบนทั้งล่างเลย เจ็ดซื้อทั้งบนทั้งล่างเก้าซื้อทั้งบนทั้งล่างเอาตรงๆไม่ต้องกลับไม่ต้องปีนทั้งนั้นเอาตรงๆเลยครับผมบนล่างเด้อ บนล่างเลยเนาะไปรูดใส่รูดเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดแปด เก้าเนาะแล้วก็เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้าถึงเก้าเก้าเลยเด้อไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไรเนาะอ่า พิจารณาดูด้วยกันพี่น้องอ่าดูเป็นแนวทางเบิ่งเป็นแนวทางวันที่สิบหกมื้ออื่นนี่พี่น้องเลขเวียดนามฮานอยของเราเนาะวันนี้แตกโคบแล้วพรุ่งนี้จะแตกต่อไหมก็ยังไม่รู้เนาะดูเป็นเพียงอ่าแนวทาง เดือนหก สองพันหกสิบสี่ เวียดนาม เวียดนาม สี่เวลา สี่เวลาเด่น ผู้ใดเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อขอขอบมกขอขอบใจหลายๆเด้อผู้ที่กดไลค์กดแชร์ให้เด้อ ขอให้เฮงๆนำข่อยไปถูกๆงวดเลยแล้วก็ขอให้ถูกนำถูกหวยเลยเนาะ ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไรเนาะดูเป็นแนวทางเนาะถ้าชอบก็เอาไปถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเอาเด้อไม่มีใครว่าไม่มีใครห้ามเด้อพี่น้องเด้อให้อ่าเข้าใจผมนำเด้อ อ่ะเลขเวียดนามมื้ออื่นพี่น้องอยากเห็นแล้วว่าเด่นหยัง เลขเวียดนามวันที่สิบหกเดือนหก สองพันหกสิบสี่มื้ออื่น ให้เด่นเจ็ดกับหกพี่น้องอ่างามอีกแล้วเลขนี่ เด่นเจ็ดกับหกเด้อ เด่นเจ็ดกับหก เลขเลี่ยงข่อยจะให้ไป เก้าศูนย์ สองสาม อ่ะเลขแค่หกตัวไปสลับจับใส่เราก็รู้ว่าตัวไหนไม่เด่นตัวไหนเด่นเนาะไปสลับจับใส่ยังไงนี่ เด่นเจ็ดกับหกมันบอกเด่นเจ็ดกับหกไปวิ่งใส่เจ็ดหกหกเจ็ดอย่าลืมจับใส่กันเด้อเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งอ่าเจ็ดสามเนาะ หกศูนย์อ่าหกเก้าหกศูนย์หกสองหกสามใครไม่ชอบตัวเด่นเอาตัวเรียงมาจับใส่กันก็ได้ครับมีเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์สอง ศูนย์สาม สองสามแล้วแต่ผู้ใดมักเลย ทีนี้ อ่าสูตรตัดเด่นผมได้ทำออกมา สูตรตัดเด่นทำออกมาได้เจ็ดแปดเก้าอ่า เจ็ด แปด เก้าอ่า พี่น้องเจ็ดแปดเก้าสวยพวกนี้ เลขสูงเนาะ อ่าสูตรตัดเด่นผมทำออกมาได้เจ็ดแปดเก้า เลขจะไม่ออกสามตัวเนาะพี่น้องเนาะเข้าใจเนาะเลขจะไม่ออกสามตัวเด้อถ้ามันมาได้มันจะมาแค่สองตัวเท่านั้นมันจะมาแค่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดเก้าแล้วแต่พี่น้องชอบเลยเนาะคนไหนเด้อคนไหนที่ชอบตัวไหนก็นำไปได้เลยเนาะพี่น้องเนาะไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไรดูเป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดเก้าแล้วแต่เลยเนาะ ทีนี้เจ็ดกับเก้ามาติดสูตรเด่นเรียงเจ็ดเป็นตัวเด่นพอดีเรียงก็มีเก้าโอ้โห พี่น้องบอกว่าอาจารย์ น่าจะรู้แล้วแหละว่าชอบตัวไหนมากที่สุดเนาะชอบตัวไหนมากที่สุดรู้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะทีนี้ผมจะให้พี่น้องมาพิจารณาดูด้วยกันไปทุกๆวันเลยว่า สูตรสามตัวทำออกมาได้ตัวไหนบ้างเนาะมาดูไปพร้อมๆกันและมาตัดสินไปพร้อมๆกัน ตัดสินไปพร้อมๆกันพี่น้องตัดสินมาพร้อมๆกันสูตรสามตัว อ่าโอเค ประมาณนี้เนาะสูตรสามตัวเด้อนี่เด้อนี่ สูตรสามตัวถ้าเลขมันไม่ออกสามตัวมันจะออกสองตัวนะผมบอกไว้ก่อนนะครับ อ่าถ้าเลขมันไม่ออกสามตัวตรงๆเนี่ยหรือว่าสามตัวโต๊ดเนี่ยมันจะออกอ่า ได้แค่สองตัวไม่บนก็ล่างเท่านั้นเนาะประมาณนี้ทีนี้สูตรบนนี่ไปวิ่งใส่ยังไงสูตรบนนี่ หกสามหนึ่ง หกสามสาม หกสามเจ็ด สองข้ามไปเลยเนาะสองข้ามไปเลยเพราะว่าเลขสามตัวตำแหน่งของมันไม่ไม่มีไม่ไม่เข้าสองอยู่แล้วเนาะ ผมได้ทำออกมานี่มันไม่เข้าตำแหน่งนี้มันจะเข้าข้ามไปเลยหรือว่าเข้าลดแต้มไปเลยเห็นไหมแต้มอ่าสองบวกหนึ่งเป็นสามสองลบหนึ่งได้หนึ่งเนาะเห็นไหมมันจะข้ามมันจะลดไปเลยผมข้ามไปเลยเนาะ หกสามหนึ่ง วันนี้มันวันนี้มันเข้าฮานอยเฉพาะกิจนะสูตรนี้พี่น้องมันเข้าฮานอยเฉพาะกิจสี่สองหนึ่งเด้อพิจารณาดูด้วยกัน อ่าหกสามหนึ่งหกสามสามหกสามเจ็ดแล้วแต่ผู้ใดมากเลยถ้าใครชอบสองตัวก็หกสามนี่เห็นไหมหกสามติดสูตรเด่นอีก เด่นหกสามก็มีเรียงอีกอ่าพิจารณาดูด้วยกัน หกสองก็มาได้นี่หกสองสามสองก็มาได้นี่สองสามสามสองนี่มาได้เหมือนกันเนาะเจ็ดก็มีเจ็ดเป็นตัวเด่นอีกเนาะสูตรนี้สวยมากเลยติดหมดเลยเนาะติดตัวเด่นหมดเลยแล้วก็มีตัวเรียงด้วยนี่เนาะอ่าสามมาแรงเนาะสามก็มาเหมือนกันสามมีเยอะอ่าพี่น้องดูพิจารณาดูทีนี้สูตรนี้พี่น้องอ่า สูตรนี้มันก็เข้าเหมือนกันถ้ามันไม่ออกสามตัวมันจะออกแค่สองตัวเนาะอ่าสูตรนี้สองสองสูตรสูตรลดแต้มกับเพิ่มแต้ม อ่าทีนี้อันนี้เก้าลบหนึ่งเป็นแปด เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์เนาะสูตรลดแต้มกับเพิ่มแต้มเนาะแคปหน้าจอไว้เลยครับเด้อ สูตรนี้จะออกยังไงสูตรนี้ เจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดศูนย์แปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เนาะประมาณนี้ทีนี้ก็เลขเหมือนกันนั่นแหละไปจับใส่เหมือนกันแต่ว่ามาลดแต้มลงลดเป็นแปดเนาะจากศูนย์ลดลงมาเป็นแปดประมาณนี้อ่า ทีนี้โอ้โหแปดกับเจ็ดแปดกับเก้ามาติดสูตรตัดเด่นพี่น้องแล้วก็อือหือโอ้ยมืออื่นนี่แต่โคบนึกว่าเนาะพี่น้องเนาะออกมาจริงๆนึกว่าเนาะเจ็ดแปดแปดเก้าเนาะเจ็ดเก้าแปดเก้าโอ้โหสวยมากเลยพี่น้องผมบอกว่าสวยสวยเจ็ดศูนย์นี่อืมอ่ะผมเจาะให้เลยทีนี้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแปดเก้าแปดเก้าเอาบ่พี่น้องอ่ะเอาเจ็ดเก้าแล้วผู้ใดมักแปดเก้าก็เอาแปดเก้าผู้ใดมักเจ็ดเก้าเอาเจ็ดเก้าเด้อผู้ใดมักเจ็ดแปดเอาเจ็ดแปดเด้อติดงามแห้งมืออื่นนี่พี่น้องงามงามบอกไว้ว่างามเลยทีนี้เออโอ้เลขงามในมือนี่พี่น้องเอ้ยสามหกศูนย์เจ็ดโอ้ยผมผมบอกไว้เลยว่าเลขสวยมากพรุ่งนี้แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนมาพิจารณาดูด้วยกันที่ที่ผมเจาะให้ถ้ามันไม่สวยให้พี่น้องไปสลับจับใส่เองเด้อพี่น้องเด้อไปสลับจับใส่เองเลยถ้ามันไม่สวยในสายตาของพี่น้องให้พี่น้องไปสลับจับใส่เองเลยหางสุดท้ายผมจะให้ไปหกเจ็ดอ่ะเอาตัวเด่นใส่กันเลยผมเห็นเนาะตัวเด่นจับใส่กันเลยอ่ะประมาณนี้ครับสี่หางเด้อทีนี้เลขสามตัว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 ผมก็ให้จะให้ไปแบบนี้แหละพี่น้องเจ็ดแปดเจ็ดเอาหกสามหนึ่งไปก่อนเนาะหกสามหนึ่งหกสามหนึ่งหกสามสามหกสามเจ็ดสามสามหกสามสามหกสามเจ็ดอ่าหกสามเจ็ดหกสามเจ็ดหกสามสามหกสามเจ็ดโอ้ยไม่เอาแล้วหกสามเจ็ดใครชอบใครชอบหกสามเจ็ดก็เอาไปเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดแปดเก้าโอ้ยเจ็ดแปดเก้านี่ผมว่ามันไม่มาด้วยกันมั้งมันมาติดสูตรสามตัวมันมาติดสูตรตัดเด่นเนาะมันจะเข้าแค่สองตัวเท่านั้นเนาะผมผมไม่ชอบเลยแต่ว่าผมได้เขียนในแล้วผมไม่อยากลบมันจะมันจะเลอะเนาะถ้าใครชอบก็เอาไปใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเอาเด้อเอาไปเด้อเจ็ดแปดเก้าเด้อพี่น้องเด้อทีนี้เจ็ดเจ็ดแปดศูนย์ แปดเจ็ดเก้าอ่าไม่เอาแล้วไม่เอาตัวเก่าแปดเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์อ่าแปดเจ็ดศูนย์มีแล้ว แปดเก้าศูนย์อ่า แปด เก้าศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์มียังยังเนาะเจ็ดเก้าศูนย์ อ่ะ มีหกหางเนาะเลขสามตัวมีหกหางนะครับเด้อมีหกสามหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดแปดเก้าผมไม่ชอบเลยเจ็ดแปดเก้าแล้วก็เจ็ดแปดศูนย์เจ็ดแปดเอ่อเก้าแปดเก้าศูนย์เนาะแล้วก็เจ็ดเก้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้ออ่ะแคปหน้าจอสูตรสามตัวไว้ด้วยเนาะ สูตรนี้ก็เข้าเด้อสูตรนี้ก็เข้าดีเด้อสูตรลดแต้มอันนี้สูตรเพิ่มแต้มผมเจาะให้แค่สูตรเพิ่มแต้มเท่านั้นเนาะสูตรลดแต้มผมไม่ได้เจาะให้ถ้าใครชอบพูดสูตรลดแต้มก็เอาสูตรลดแต้มเพราะว่ามันก็เข้ามาแล้วเหมือนกันเนาะมันก็เข้าเหมือนกันสูสีกันเลยมาแซงกันเลยสองตัวนี้ อันนี้ก็เข้าวันนี้เข้าวันนี้เต็มๆเนาะสูตรสามตัววันพรุ่งนี้จะออกได้หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อสูตรสามตัวอ่ะแคปหน้าจอตรงนี้ด้วย อ่าวันที่สิบหกนะครับเด้อฮานอยตามนี้เลยครับ